สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกคลิปนี้เป็นคลิปกระดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมเนาะก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะมาช้ามากๆก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว เดือนหน้าเดือนกุมภาเนี่ย จะไม่ช้าแล้วนะคะจะรีบทำให้เสร็จก่อนต้นเดือนเลยเนาะจะได้ไม่ต้องรอกันนานนะคะโอเค คลิปนี้นะคะจะหมายถึงคนโสดนะคะคนมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่เนาะคนมีคนคุยคือคุยและสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวตอนนี้นะคะโปรจากปกติ3คำถาม199 บาทลดเหลือ99 บาทยังมีอยู่นะคะเงินครึ่งหนึ่งนะคะหักไปทำบุญเนาะไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปกันได้นะคะแล้วก็ ไลน์ที่จะดูดวงเนี่ยไลน์ ID เมย์ก็ให้ไว้ใต้คลิปแล้วนะขอบคุณค่ะโอเคขออนุญาตเริ่มเลยนะคะสำหรับความรัก ของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนะคะ เริ่มมาที่ Oracle Card ก่อนเนาะ Let go นะคะ of control issues นะคะ allow this situation to unfold naturally นะคะ Retreat นะคะ It is time to disconnect from the world. Attraction นะคะ You attract นะคะ you attract romance love by enjoying this moment fully นะคะ ไม่ว่าชาวราศีพิจิกตอนนี้นะคุณอาจจะไปคาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเรื่องความรักจนเกินไปเนาะมันเหมือนไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณปล่อยมันไปบ้างนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะถอยกลับมาอยู่ตัวเองถอยกลับมาอยู่ตัวเองบ้างนะคะกลับมาอยู่กลับมาชื่นชมนะคะกลับมามีเวลาให้กับตัวเองในสถานะปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ Action speak loudly นะคะ Express your love through actions นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคนมีคู่นะคะหรือช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกถ้าคุณแอบชอบใครเนี่ย พยายามนะคะแสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกที่ชัดเจนเนาะหรือว่าคุณอาจจะรอให้ใครสักคนหนึ่ง ชัดเจนกับคุณอยู่ในเดือนมกราคมนี้นะคะแต่ไพ่บอกว่า ปล่อยมันไปค่ะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติถอยกลับมานะคะดูแลตัวเองถอยกลับมา appreciate ช่วงเวลานี้นะคะสิ่งที่คุณมีชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้เนาะกลับมาดูแลตัวเองนะคะกลับมาโฟกัสกับตัวเองก่อนเนาะถ้าเมย์ดูจากไพ่ตอนนี้นะ ต่อไปเมย์ขออนุญาตดูคนโสดก่อนนะคะคนโสดเมย์จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวนะคะส่วนคนมีคู่เมย์จะใช้สำรับนี้ในการอ่านความคิดความรู้สึกของเขานะคนมีคู่กับคนที่มีคนคุยเนาะคนโสดก็คือโสดจริงๆนะคะบอกเลยว่าโสดจริงๆนะ ไม่ได้มีคนคุยเลยนะคะโสดจริงๆส่วนคนที่มีคนคุยก็ต้องไปฟังของคนที่มีคนคุยเนาะ อ่ะโอเค ความรักคนโสดชาวราศีพิจิก Eight of Pentacles นะคะ หรือ 8 เหรียญ Five of Cups บางคนกำลังทำใจอยู่นะคะ เป็นช่วงของการเวลา เป็นช่วงเวลาทำใจเนาะ เป็นช่วงเวลาของการโฟกัสที่คุณอยากจะโฟกัสกับตัวเอง The Sun Temperance Eight of Swords นะคะ Eight of Swords กับ Eight of Pentacles ขึ้นมาของคนโสดแม้รู้สึกว่าคุณกำลังพยายามนะคะ ให้ตัวเองผ่านพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผ่านพ้นความกลัวผ่านพ้นความเสียใจนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เมย์ว่าไม่ใช่ในช่วงเวลาที่เพิ่งกำลังทำใจนะคะ น่าจะทำใจมาได้แล้วสักพักหนึ่ง แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังต่อสู้กับตัวเอง เพื่อพยายามเปิดใจให้ความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ The Sun กับไพ่ Temperance ขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของคุณในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะ หรือว่า ในเรื่องของหัวใจเนี่ยถามว่าคุณมีความสุขไหม ไพ่บอกคุณมีความสุขมากนะคะ น่าจะมีความสุขมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ยังมีในช่วงที่มันยังขรุขระบ้างเนาะ เพราะมันยังมีไพ่5ถ้วยขึ้นมานะคะ คุณก็ยังมีความเสียใจนะคะ หรือว่า ยังไปยึดติดกับอะไรเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วอยู่นะคะ บางคนอาจจะกำลังเผชิญปัญหาในเรื่องของการไม่กล้าเปิดใจเรื่องของความรัก ไม่กล้าที่จะมีความรักนะคะ กลัวการมีความรัก แต่เท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะ คุณพยายามที่จะเปิดใจให้ความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกำลังทำงานกับตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้เปิดใจให้ความรักได้แบบเต็มที่ ซึ่งเมย์ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าคุณพร้อมที่จะมีความรักนะคะ ลองเปิดใจดู มีใครเข้ามาก็ลองคุยดูเนาะ บางคนเนี่ยพอเริ่มรักเข้าไปแล้ว เริ่มชอบเข้าไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากจะถอยกลับมา เพราะกลัวที่จะมีความรัก แต่เมย์ดูจากไพ่อะ คุณสามารถที่จะเปิดใจได้แล้วคุณทำได้นะคะ มันไม่มีความรักความสัมพันธ์แบบไหนที่มันไม่ต้องเสี่ยง นะคะ ถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้เนาะ ก็เหมือนการลงทุนนั่นแหละค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ก็คนโสดก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากเปิดใจ เมย์แนะนำให้ว่าลองเปิดใจดู เพราะช่วงนี้เมย์ว่าคุณก็พร้อมประมาณ 80% นะ อาจจะเหลือแค่อีก 20% ที่คุณยังไม่กล้าปล่อยให้ความรักเนี่ย เข้ามา มีอิทธิพลกับคุณมากนัก คือคุณอาจจะปิดใจไว้บ้างนะคะ ก็คือปล่อยแหละ อารมณ์แบบเปิดใจ ที่จะให้มีคนเข้ามา พอมีคนเข้ามาคุย พอคุยไปแล้วสักพักหนึ่ง เริ่มรู้สึกดีกับเขาสักพักหนึ่ง ก็เริ่มที่อยากจะถอยตัวเองออกมานะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีก 20% ที่คุณยังไม่กล้าในเรื่องของความรัก 100% แค่นั้นเองเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนโสด ต่อไปนะคะ เมย์จะไปกันที่คนมีคนคุยเลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปคนที่มีคนคุยนะ เมย์จะใช้สำรับนี้ในการเป็น energy ของคุณ สำรับนี้นะคะสำหรับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนาะ เป็น energy ของเขานะคะ Energy ของคุณไพ่5เหรียญนะเหงานะคะเศร้ารู้สึกไม่มีความสุขนะคะรู้สึกมีคนคุยก็เหมือนไม่มีนะคะ อ่ะต่อไปดู energy ของเขาหน่อยสิ มีขออนุญาตดู energy ฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศี พิจิก คุณคิดถึงเขานะแล้วมีโอกาสที่เขาอยากจะกลับมาหาคุณด้วย บางคนเนี่ยคนที่มีคนคุยเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้คุยกันอาจจะเลิกคุยไปแล้วนะคะมีโอกาสที่เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะพอมีไพ่6ถ้วยขึ้นมาในฝั่งเขาเหมือนตัวคุณเองก็คิดถึงเขาคุณก็เหงานะคะเขาเองก็คิดถึงคุณนะคิดถึงคุณคิดถึงความเก่าๆมีเรื่องของความรู้สึกเก่าๆนะคะ เขาจะเหมือนเป็นช่วงที่เขาหวนไปคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน ซึ่งคุณก็คิดถึงเขาอยู่พอดีแหละนะคะแต่ energy คุณค่อนข้างจะหนักกว่าเขานิดนึงก็คือคิดถึงมากๆนะคะแต่ใน energy ของเขาเนี่ยมันจะเป็นการที่ว่าคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆที่เราเคยมีด้วยกันมานะคะจะเป็น energy ลักษณะนี้เนาะ อ่ะดูไพ่ energy ของคนอีกหนึ่งใบ Queen of Wands นะคะ ภายนอกคุณดูเข้มแข็งนะ คุณดูแบบว่าไม่เป็นอะไรไม่มีเขาก็อยู่ได้แต่ลึกภายในใจอ่ะไพ่5เหรียญขึ้นมาคุณเหงานะคนมีคนคุยคุณเหงานะคะชาวราศีพิจิกถึงแม้ข้างนอกคุณจะดูเข้มแข็งขนาดไหนอ่ะแต่ไม่รู้สึกว่าข้างในอ่ะคุณยังไม่โอเคกับการที่ คุณได้สูญเสียใครสักคนหนึ่งไปนะคะถึงแม้ว่าอาจจะคุยกันเฉยๆถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ได้พัฒนาแต่แม้ว่าคุณก็คิดถึงเขาอะนะไม่ดูจากไพ่ โอเค Four of Cups เขาก็คิดถึงคุณนะ คะคิดถึงมากๆเท่าที่เมย์ดู Four of Cups คือเขาพยายามเปิดใจนะ เขาพยายามเปิดใจนะคะให้คนใหม่เขาพยายามที่จะ ไม่คิดถึงคุณให้เมย์ดูเขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะแต่ก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่าในส่วนของเขาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ยังทำให้เขากลับมาหาคุณตอนนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้แต่ถามว่าคิดถึงไหมไม่ว่าเขาคิดถึงคุณเขาเองก็ไม่ได้คิดถึง คุณน้อยกว่าที่คุณคิดถึงเขานะถึงแม้ภายนอกคุณจะดูเข้มแข็งแค่ไหนอ่ะภายในใจคุณก็คิดถึงเขามากๆอยู่ดีนะคะถ้าไม่ดูจากไพ่นะ อ่ะต่อไปดู energy ของคุณ The Magician ถ้าถามว่าคุณคิดถึงถึงขั้นไม่เป็นอันกินอันนอนไหมไม่ใช่นะคะ <laughs> ไพ่ The Magician บอกว่า บางทีเนี่ยอันนี้ให้ระวังนะคะบางทีชาวราศีพิจิกคุณอาจจะกำลังโกหกตัวเองอยู่ว่าคุณไม่คิดถึงเขา อันนี้มันเป็นไพ่ทริคหรือข้อเสียของ Magician นะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้ใจตัวเองขนาดนั้นนะคะ ลึกๆในใจของคุณนะคุณยังคิดถึงคนคนนี้อยู่เนาะถึงแม้คุณพยายามแค่ไหนก็ตามที่จะไม่คิดถึงหรือพยายามโอเคแค่ไหนก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันที่มันมีอยู่ แต่เท่าที่เมย์ดูนะคุณยังคิดถึงเขาอยู่ นะคะ ลึกๆลึกๆแล้วเนี่ยเวลาคุณเหงาคุณอยู่คนเดียว คุณก็จะต้องคิดถึงคนคนนี้บ่อยๆนะคะ จะคิดถึงเรื่องราวของเขาบ่อยๆ ซึ่งข้อดีก็คือเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เนาะ แต่มันเหมือน รู้สึกว่าทั้งคู่อ่ะอยู่ในช่วงที่อาจจะมีปัญหาหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถจะพัฒนาไปกว่านี้ได้นะคะ อ่ะอุ้ยขออีกหนึ่งใบ ค่ะ ให้กับ energy ของเขา Queen of Cups นะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณมีนกรกฎพิจิก เขาคิดถึงคุณไม่น้อยกว่าที่คุณคิดถึงเขาแน่นอน 100% คนคนนี้มีความรักให้กับคุณนะคะ มีความรักให้กับคุณ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะคะ แต่ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ มันเหมือนมีเส้นอะไรบางสิ่งบางอย่างมันมากั้นระหว่างให้คุณกับเขาอะยังรักกันไม่ได้ในตอนนี้ ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ความรู้สึกและ energy ที่เมย์ได้จากไพ่คือ มันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ที่คุณกับเขาจะต้องกลับมาคุยกัน หรือจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยไหม เขาคิดถึง คุณ คุณก็คิดถึงเขา แต่เมย์ยังไม่เห็น action ของการกระทำใดๆนะคะ ที่จะ ดึงเข้ามาให้ทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากคุยกับเขาให้บอกว่า action speak loudly นะคะ loudly นะคะ express your love through action ถ้าคุณอยากที่จะ คุยกับเขาเมย์ว่าอาจจะต้องเป็นฝ่ายคุณต้องติดต่อเขาไปก่อนนะคะ เพราะเท่าที่เมย์ดูเนี่ยเขาอาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะ ให้กับคุณหรือว่ายังไม่สามารถที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ถ้า energy ที่เมย์ดูจากไพ่นะ เขาเหมือนมีเรื่องที่ต้องให้จัดการอยู่นะคะ เอาล่ะ ถ้าคุณชอบเขานะคะ คุณคิดถึงเขาก็ลองทักเขาไปดูนะคะ แต่เท่าที่เมย์ดูอ่ะ อีโก้คุณค่อนข้างจะสูงแหละนะ ไม่ค่อยทักเขาไปง่ายๆนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะทักคุณมาไหม เขาก็ยัง นะ เขาก็ยัง แต่ถ้าเมนูฝ่ายเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของอีโก้ แต่เขารู้สึกว่าเขายังไม่สมควรจะทักคุณมาในตอนนี้ แต่ฝ่ายคุณจะเป็น energy ที่แบบว่าไม่ทักอะไม่ทักมาก็ไม่คุย ไม่คุยก็ไม่คุย อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจน ต่อไปเมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นความรักของคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะ ขอ energy ของคุณหนึ่งใบค่ะ มันติดมา2ใบไม่เอาไม่จะเอาใบเดียว โอเค Queen of Cups นะคะ เมย์รู้สึกว่า คุณรักเขานะคู่ของคุณนะคะคุณรักเขาคุณรู้สึกมั่นคงกับคนคนนี้ถึงแม้ช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเหมือนเป็นแรงกระเพื่อมหรือคลื่นน้ำเนี่ยคลื่นทะเลเข้ามากระทบความสัมพันธ์บ้างแต่ว่าเท่าที่เมย์ดูจากไพ่คุณก็ยังมั่นคงกับคนคนนี้อยู่นะคะ ต่อไป energy ของเขา Ten of Cups นะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาก็ยังมองเห็นคุณนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขอยู่นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนโสดสิคนที่มีคนคุย คนที่มีคู่นะคะบางคน มีโอกาสนะคะที่คู่ของคุณเนี่ยหรือคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขามองเห็นอนาคตที่ดีกับคุณนะคะเขาอยากสร้างความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะอยากจะมีครอบครัวกับคุณนี่คือง่ายๆคือเขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นแหละนะ ต่อไปดู energy ของคุณค่ะ Nine of Swords คุณคิดมากนะคะช่วงนี้นะ คุณรักเขานะคุณมั่นคงกับเขาแต่คุณก็อดคิดมากไม่ได้นะคะชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ คิดมากคิดต่างๆนานานะคะบางทีเราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะ มาดูว่าต่อไปทำไมถึงคุณต้องคิดมากนะคะดู energy ฝั่งเขาต่อ ดู energy ฝั่งเขาต่อ Ten of Pentacles นะคะ10 10นะคะไพ่สองใบนี้ไพ่ของการครอบถึงการมีครอบครัวนะคะ คนคนนี้คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะคู่ของคุณเนี่ย เขาไม่ได้มองเห็นแค่ปัจจุบันแต่เขามองเห็นอนาคตกับคุณเขาอยากจะได้ ครอบครัวที่มันมั่นคงนะคะสมบูรณ์ทั้งในเรื่องความสุข เรื่องของทางใจนะคะแล้วก็เรื่องของ ทรัพย์สมบัติเนาะเขาไม่ได้อยากมีครอบครัวที่ อยู่ก็ได้แบบเงินไม่เยอะไม่เป็นไรก็มีความสุขถ้าที่ไม่ดูเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะแล้วก็มั่งคั่งในเรื่องของทั้งการเงินแล้วก็ความรู้สึกนะคะคือเขาอยากให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้นะคะซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าคุณคิดมากเรื่องอะไรนะส่วนใหญ่ไพ่9ดาบคือไพ่ของคนที่คิดมากไปอีกซะมากกว่านะคะดาบมันยังไม่ได้ปักคุณแต่ว่าคุณคิดมากไปก่อนคุณระแวงไปก่อนก็ได้นะคะต่อไปดู energy ของคุณนะคะ มันติดมา2ใบเมย์ก็เอา2ใบนะ10ดาบกับ2ดาบ คุณน่าจะกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปไม่ได้คุณกลัวว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเลิกกันนะคะคุณก็เลยดู เครียดๆอะนะดูคิดมากจริงๆไพ่ดาบนะคะมันเป็นไพ่ของความคิดเนาะ ไพ่ของความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างบางทีคุณกับเขาอาจจะเพิ่งผ่านสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหากันรุนแรงไหมหรืออาจจะเคยเลิกกันมาก่อนแล้วตอนนี้กลับมาคุยกันแล้วนะคะ ก็เลยอยู่ในจุดที่คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่มั่นคงกับเขาสักเท่าไหร่เนาะไม่สักเท่าไหร่แหละ ไม่ค่อยมั่นคงกับเขาเลยนะคะคุณระแวงไปหมดคุณคิดมากไปหมดนะอ่ะโอเคดู energy ของเขาอีกหนึ่งใบค่ะ Eight of Cups โอเคเป็นไปได้นะคะว่าคู่ของคุณเนี่ย เขาดูห่างเหินกับคุณนะ เป็นว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณหรือไม่ได้สนใจคุณพอสมควรก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเลิกกันหรือเปล่านะคะมันจะหายไปไหมเขาจะไปเลยไหมนะคะเขารักเราอยู่ไหมนี่คือสิ่งที่คุณกลัวนะคะ มันคือสิ่งที่คุณกลัวคุณกลัวการเลิกกันคุณกลัวมันเป็นไปไม่ได้นะคะคุณกลัวที่จะเสียใจแต่ถ้าไม่ดูจากไพ่นะและไพ่ energy ของเขาอีกหนึ่งใบเป็นไพ่8ถ้วย เป็นไปได้นะคะว่าช่วงนี้เขาอาจจะถอยห่างจากคุณนะคะแต่เท่าที่เมดูมันไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณ นะคะเขาอาจจะอยากไปหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองทำนะคะเพื่อให้ความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะคะหรือเขาอาจจะอยากหาเวลาอยู่ส่วนตัวนะคะเพื่อคิดอะไรให้มันดีขึ้นแต่สิ่งที่เขาต้องการกับคุณเนี่ยก็คืออยากมีครอบครัวนะคะแต่บางครั้งตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวนะคะก็เลยทำให้คุณคิดมากนะคะว่าเขาจะไปเลยไหม เขาจะมาอยู่ไหมนะคะหรือความสัมพันธ์นี่มันจะต้องจบไปเลยแต่เท่าที่เมย์ดูจากไพ่เนี่ย ตอนนี้เมย์ว่าปล่อยให้เขาไปก่อนนะคะถ้าเขาอยากบอกว่าเขาอยากมีเวลาส่วนตัวเนาะให้เขาไปก่อนเพราะเป็นช่วงที่เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะไพ่รีทรีตกับไพ่8ถ้วยเนี่ย เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวเขาอาจจะเหนื่อยกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากให้คุณมาอยู่กับเขาช่วงนี้เพราะว่าเขาอาจจะต้องการเวลาคิดเนาะหรือว่าหาหนทางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ต้องคิดคนเดียวต้องตัดสินใจคนเดียวนะคะแม้ว่าถ้าเขาพร้อมหรือเขารู้สึกดีเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณเพราะสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาต้องการกับคุณเนี่ย มันมั่นคงนะคะแล้วมันก็ดูมีความสุขมากๆในอนาคตนะคะแต่ตอนนี้ไม่อยากจะให้คุณลองไว้ใจคู่ของคุณดูนะคะถ้าเมย์ดูอ่ะคุณกลัวเขาจะหายไปแต่ถ้าที่เมย์ดูของใน energy ของเขาเนี่ยไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาไม่ได้หมายถึงว่าเลิกกันบางทีเขาอาจจะขอห่างเพราะขอไปจัดการเวลาส่วนตัวหรือเรื่องปัญหาส่วนตัวก่อนก็ได้ ซึ่ง เขาไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยวเขาแก้ปัญหาเสร็จนะคะ หรือว่าเขาจัดการปัญหาเสร็จ เดี๋ยวเขาก็กลับมา บางคนเขาอาจจะมีปัญหากับครอบครัวของเขานะคะ หรือว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเนี่ยมีปัญหา เขาจำเป็นต้องไปแก้ไขตรงนั้นก่อนนะคะ ก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งคิดมากแล้วกันเนาะนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ ทำที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำให้คุณเสียใจ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาตลอด แล้วการที่เขาอยากจะขอเวลาส่วนตัวหรืออยากจะได้เวลาส่วนตัว ไม่ว่าเราก็ควรที่จะให้โอกาสเขาหรือให้เวลากับเขานะคะ เราก็จะได้มีเวลาคิดทบทวนกับตัวเองด้วยว่าเรายังอยากร่วมใช้ชีวิตยังอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาอยู่ไหมนะคะไพ่แบบว่า let go of control issue บางทีคุณอาจจะพยายามอยากที่จะควบคุมคู่ของคุณจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าเขาอยากมีเวลาส่วนตัว คุณก็ให้เขามีเวลาส่วนตัว ส่วนตัวคุณเองที่ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันหรือว่าเขาห่างกันไป คุณก็เอาเวลาตรงนั้นที่คุณมีมากขึ้น เอามาให้กับตัวเอง เอามาสนใจตัวเองนะคะ มาพัฒนาตัวเองดีกว่า เนาะ อันนั้นจะดีกว่าการที่มานั่งคิดมากทุกวันคิดถึงเขาทุกวันนะคะ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีทั้งตัวคุณเอง แล้วก็ทั้งตัวคู่ของคุณเอง แล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีกับความสัมพันธ์นี้เนาะ รักกันก็ต้องเชื่อใจกันนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกในเดือน มกราคมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย